สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พัน ผมพามาเที่ยวเป็นร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านกาแฟ อ่า Always นะครับ Cafe and Bistro นะครับ อยู่ปากซอยซอยหกนะครับ เชียงใหม่ Business Park หรือ อยู่ตรงข้ามกับ ร้าน คุ้มพญาคำนะครับ ซึ่งเป็น ร้าน หรือโรงแรมเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ ผมพามาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ นะครับ Always Cafe and Bistro นะครับ ร้านก็มีเครื่องดื่มที่เป็น signature ก็เป็นพวกบิงซู นะครับ แล้วมีอาหารเป็นอาหารเป็นกล่องเป็นอะไรด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นอาหารเป็นจานก็ได้สั่งทานได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกขนมนะครับ มันมีขนมเค้กมีอะไรอร่อยนะครับ หลายอย่างนะครับของร้านนะครับ ร้านเป็นร้านที่ มีจุดขายคือเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ปิดประมาณ ตีสามฟังไม่ผิดนะครับตีสามนะครับ เอ่อเป็น เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีจุดขายที่แปลกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะละแวกนี้จะมีนักศึกษานะครับ บางทีมาติวกันมาใช้บริการของร้านนะครับ เพื่ออ่านหนังสือนะครับ ร้านก็มีสไตล์ที่ สวยงามนะครับ แต่งร้านแบบสไตล์กิ๊บเก๋ก็เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมาใช้บริการนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พัน ผมพามาเที่ยวนะครับ ร้านชื่อร้าน Always Coffee and Bistro นะครับ ร้านอยู่พิกัดง่ายๆ ก็อยู่ตรงซอย เชียงใหม่ Business Park นะครับ ซี บี พี ซอยหกนะครับ ให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ เห็นไหมครับ ใครมาไม่ถูกก็ง่ายๆนะครับ อยู่ตรง ร้านคำแสนที่เป็นร้านอาหารแล้วก็ มีนวดด้วยนะครับ ตรงข้ามกับ คุ้มพญาคำให้มาดูบรรยากาศนอกร้านนะครับ เห็นไหมครับ ร้านตกแต่งในสไตล์เป็นสไตล์ โมเดิร์นนะครับ จุดขายของร้านที่ผม เน้นว่าไม่เหมือนที่อื่นก็คือเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านขายอาหารนะครับ แต่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ร้านขายตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาตอนเช้าถึงตีสามนะครับ สั่งเครื่องดื่มแก้วเดียวนะครับ หรือเป็นพวกน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะครับ เครื่องดื่มอะไรก็ได้ แก้วเดียว นั่งได้ตลอดทั้งวันนะครับ มี Wi-Fi ให้ ทำงานด้วย แล้วก็ ข้อสำคัญ มี ไฟฟ้าให้ใช้นะครับสำหรับมือถือหรือคนที่จะใช้เจ้าพวกแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถมาใช้ได้ซึ่งเป็นจุดขายที่แข็งของ ร้านนี้นะครับ Always Cafe and Bistro นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับกินกาแฟแล้วหิวข้าวหิวอะไรก็สามารถสั่งมีอาหารเป็นจานด้วยนะครับ ไก่หมูกระเทียมนะครับคั่วกลิ้งไก่ ไก่ทอดนะเทริยากิหมูปั้นนะครับ หมูปั้นก้อนไข่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะมีราคาอยู่นะครับให้ดูราคานะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะมาทานได้นะครับร้านตกแต่งอย่างที่ผมบอกนะสไตล์น่ารักนะครับเป็นโมเดิร์นนะครับก็ มาทำงานนะครับ ประเภทที่ว่าบางคนก็ทำงาน นอกออฟฟิศก็มานั่งทำงานได้หรือพวกนักเรียนนักศึกษานะครับจะมาใช้เป็นที่อ่านหนังสือติวกันนะครับร้านมีทั้งหมดอยู่สามชั้นนะครับผมให้ดู ชั้นบนก็บรรยากาศก็เงียบนะครับเหมาะสำหรับที่จะมานั่งคุยกันหรือบริษัทห้างร้านนะครับจะมาประชุมก็ได้นะครับจะมาใช้เป็นที่ประชุมของบริษัทห้างร้านพนักงานนะครับก็ใช้ บรรยากาศแบบนี้นะครับเวลาทำงาน work not office หรือ work work out office นะครับก็มาทำได้นะครับ Always Cafe and Bistro นะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งพิกัดก็คือปากซอยหกนะครับเชียงใหม่ Business Park นะครับนะครับใครที่ผ่านมาทางนี้ลองมาใช้บริการดูนะครับก็มีโซนทั้ง indoor นะครับ indoor ก็จะเป็นห้องปรับอากาศนะครับนั่งสบายๆแบบนี้มีหลายโซนนะครับแล้วก็มี outdoor outdoor ก็อยู่ข้างนอกนะครับ outdoor นี่ก็สำหรับคนที่อาจจะต้องการนั่งข้างนอกด้วยแล้วก็ บางท่านก็ สูบบุหรี่นะครับก็สามารถที่จะมาสูบได้ก็จะเป็นอาจจะเป็นโซนเขาเรียกว่าโซน smoking นะครับแต่ข้างในห้ามสูบนะครับข้างนอกให้ไปสูบสูบได้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศก็เงียบร่มรื่นนะครับด้านหน้ามาใช้บริการนะครับแอร์เย็นสบายนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงเวลาตีสามของอีกวันหนึ่งได้เลยนะครับก็มีน้องๆสลับ เป็นกะเข้ามาบริการดูแลนะครับก็อย่าลืมนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันก็พยายามส่งเสริมเรื่องธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นการกระตุ้นนะครับเพื่อให้ธุรกิจ สามารถที่จะฟื้นตัวนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับก็มาเที่ยวกันนะครับรายการผู้พันพาเที่ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราช่วยกันส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาเที่ยวกันอันนี้เป็นร้าน Always Cafe and Bistro นะครับแล้วมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
ในคืนนี้มีดาว เป็นล้านดวงแต่ใจฉันมีเธอ แค่เพียงดวงเดียวสอดประสานสบตา เคียงข้างกันอยากจะขอจูบดาว ใต้เงาดวงจันทร์อยู่ไหน บอกเธอที่มา ซบลงไออุ่นหัวใจ และเธอบอกเธอที่ไป ฝันคงสดใส รักอยู่ไม่ไกล จากเธอ ร้องบอกหัวใจ มีเธอ หากคืนนี้มีเรา เพียงสองคนอยากจะขออยู่จน แสงดาวจางไปเก็บความรู้สึกดี ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีแสงแห่งใด สวยดังใจเธออยู่ไหน บอกเธอที่มา ซบลงไออุ่นหัวใจ และเธอ บอกเธอที่ไป ฝันคงสดใส